สวัสดีมิตรรักเพื่อนๆบรรยากาศยามเช้านะครับใน บุรีรัมย์นะครับวันนี้กลับมาบ้าน <coughs> อากาศดีครับอากาศเย็นสบาย นี้ ตะวันนะครับดวงอาทิตย์กำลังขึ้นสาดแสงนะครับ นี่ก็ เป็นหน้าแล้งนะครับช่วงหลังปีใหม่ นะครับก็เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็นี้เป็นของ ช่างพีทนะครับที่ มาดูนานะครับมีทุ่งนานี่ ยกกระท่อมติดโซลาร์เซลล์ ครับ นี่พอแดดออกน้ำก็จะไหลนะครับอันนี้ใส่ท่อนิ้วครึ่งไว้ ทำลองทำกระชังเลี้ยงปลานะครับแล้วก็จะมีแหนแดง คลุมไว้นะครับ แล้วก็จะปลูกผักครับเปิดน้ำโซลาร์เซลล์ลงไปก็ปลูกผักนะครับ อยู่บ้านครับ วัยรุ่นสร้างตัวนะครับกระท่อมน้อยนอนยังไม่ตื่นนะครับ7 โมงนะครับ นอนยังไม่ตื่น นี่ก็ปลูกพริกไว้กินเองนะครับมีลูกแล้วครับผมเนี่ย <coughs> ยังไม่ โอเคเท่าไหร่แต่ก็ยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่ วานผมลงแผงโซลาร์เซลล์ไปเลยเนาะแต่ว่า หลายคนอยากจะติดนะครับอยากจะติดโซลาร์เซลล์ เพื่อ นี่ครับเอาไว้บนหลังคาเลยครับหลังคาห้องน้ำนะครับเราก็ แดดมามันก็นี่ครับเวลาแดดขึ้นมันก็จะเปิดน้ำให้เราเลยนะครับก็มีปิดเปิดเองแล้วก็เปิด อัตโนมัติก็ได้นะครับ นี่ครับก็เขาก็ 18,000นะครับ พร้อม control นี่ตู้ control ก็จะมีแบบนี้นะครับง่ายๆเลยครับ ติดข้างๆนี้ ติดเองได้นะครับอันนี้ไม่มีปัญหาซื้อมาติดเองเลย ครับ เขาก็จะมีบอกครับต่อสาย สีดำ นี่ครับต่อเข้านี้ แล้วก็ ต่อเข้านู้นเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งก็เข้ามานี้ control นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับนี่ฝั่งนี้ก็วิ่งปื๊ดนะครับวิ่งปื๊ด เข้ามา control นะครับสีดำเช่นกันนะครับ สีดำสองเส้นนี้ไปไหนเรามาดูครับ <coughs> นี่ครับเข้ามานี้ เข้านี่หนึ่งเส้น เข้าเส้นใหญ่นี่อีกหนึ่งเส้นนะครับ อันนี้เส้นออก สีแดง สองเส้นนี้ เนี่ยครับก็มาเข้านี้เส้นหนึ่งนะครับแล้วก็เส้นสีดำเส้นใหญ่ออกมา เข้าไป สีดำเส้นใหญ่ออกมาเข้านี้ครับ <coughs> เข้าไปตู้ควบคุมนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนได้ดูกัน นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ อันนี้อะไรรีโอนะครับอันนี้เกี่ยวนะครับรีโอเกี่ยว นี่ครับ กล่องเล็กที่ก็แถมมา เป็นชาร์จไฟ220นะครับแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จแบต นะครับวันนี้มีแบตมาให้สำรอง 2-3 ก้อนนะครับ ก็จะมีไฟ กลางคืน ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่เขาเวลากลางคืนมันติดเองนะครับเป็นชุดเล็ก เสร็จแล้วเดี๋ยวน้ำก็จะไหลลงสระ ไหลลงทั้งวันนะครับ นี้เป็นเจาะ5 นิ้วนะครับ 9,000 เนาะ เจาะน้ำออกจิตเสมอได้นะครับ ก็ ทำเกษตรนะครับเป็นการเจาะน้ำเพื่อทำเกษตร ก็เจาะได้ไม่ลึกครับแต่พอน้ำออกก็พอนะครับ ใช้เครื่องคูโบต้า เป็นตัวช่วยนะครับ นำฝากเพื่อนๆสำหรับเพื่อนที่อยากเจาะน้ำบาดาลเนาะ ก็จะต่อไปใช้งาน นี้ข้างล่างเป็น submerse นะครับต่อข้อดู ท่อลงไปมัดไว้ครับเดี๋ยวขาด แล้วก็ต่อออกไปใส่ถัง200 ลิตร ดูกันให้ชัดๆเลยครับเพราะว่าหลายคน จะนำไปใช้งานแต่วิธีการต่อยังหาไม่เจอ พอเราเดิน โดยตรงจาก submerse มาเราก็ นี่ครับ ต่อมาใช้งานล้างจาน น้ำเต็มถังเลยครับต่อลงมาปุ๊บเข้าห้องน้ำไปใช้งานในห้องน้ำต่อได้ พอน้ำเต็มถังเสร็จแล้วก็เปิดใช้นี่เลย ใช้งานได้ น้ำใสแจ๋ว ถ้าเกิดว่าเราอยากจะต่อไปติดสปริงเกอร์เราก็ต่อลงจากตรงนี้เลยปืดปืดเข้าสวนรดต้นไผ่รดผักได้อีกเช่นกันนะครับ ก็เป็นงานง่ายอีก ทีนี้ก็โครงการมีน้ำมาเสร็จแล้วเราก็ นี่ครับ ทำการ เอาน้ำบาดาลนะครับใส่ลงไป ในบ่อแล้วก็ปล่อยมันไหลออก ลงไปที่บิ่งนา นี้เตรียมท่อไว้ปลูกผักนะครับปลูกผักในระยะต่อไป นี่คือการทำเกษตรนะครับก็ข้าวรถเกต ดินกองไว้ปลูกถั่วปลูกแตงปลูกผักขายนะครับดีมากครับดีมากก็ดูเดี๋ยวช่างพีชจะทำให้ดูมีม่วง เพราะว่าอุปกรณ์การทำเกษตรเราก็พอมีอยู่นะครับ เห็นไหมครับสำหรับเพื่อนที่ต้องการทำเกษตรถึงว่าเป็นไก่ครับปล่อยไก่ลงไปที่ทุ่งนาครับลงไป ให้มันหากินตามธรรมชาติมีไก่ต๊อกไก่บ้านนะครับสามารถเลี้ยงไก่ขายได้อีก แล้วก็ทุ่งนาบริเวณนี้ไม่มีคนอยู่นะครับปล่อยไก่เลี้ยงสบาย นี่เป็นของช่างพีชเขานะครับเขา วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ ยังไม่มีช่องของตัวเองนะครับก็ของช่องผมลงไปก่อน นี่ก็เป็น นาของช่างพิษ แต่นาของผมอยู่สุรินทร์นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันก็ยังไม่เป็นรูปธรรมเหมือนช่างพิษเลยครับ หลังจากที่เราไปขุดดินมานะครับเราก็กลับ